อ้าว รัฐเองเหรอ นึกว่าใครเดินมา เห็นว่าไปทานข้าวกับคุณแม่ครูใบเตยไม่ใช่เหรอ ทำไมกลับมาเร็วนักล่ะ
น้ามาลีห่วงครูใบเตยเข้าวัด เห็นว่าครูเตยกำลังไปผจญภัย ก็เลยสั่งมื้อค่ำมาทานที่บ้านพักครู เผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉินกับครูเตย เราก็จะช่วยกันทัน วัดไปไหนคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ คุณริต้า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ อ๋อ ขอแนะนำให้รู้จักแฟนรัฐนะคะ ร้อยตำรวจโทพลวัฒน์ คนที่คุณจับแขนเขาอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็ทำท่าเหมือนเขาเป็นแฟนคุณด้วยนะคะ ถือค่ะ แต่เห็นคุณไม่ทราบ เลยจะยกประโยชน์ให้ ไม่งั้นล่ะก็
เอาละครับ เอาละ คืองี้ครับรัฐ คุณริต้าขอให้ผมช่วยบอกรถรับจ้างให้ไปส่งที่โรงแรม คุณริต้าต่างถิ่นมาเกรงว่าจะถูกคนขับทำไม่ดีไม่ร้าย ผมกำลังจะให้นายก้านคนขับแท็กซี่ป้ายดำพาไปส่งครับ เขาเป็นคนของ